น้ำให้นะคะหนูหนู ไม่ได้ขึ้นมาหาสองวันติดต่อกัน เดี๋ยววันนี้จะรดน้ำต้นไม้ให้ รดน้ำให้นะคะลูกๆ อยู่ดีมีสุขกันอยู่ไหม ไหนต้นไหนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ต้นนี้ใบใหญ่เนาะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่แตกใบอะไรให้ ใบใหญ่แต่เขาใบบางๆนะ ใบไม่หนา แต่ต้นนี้ใบหนา ใบหนา อันนี้ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ให้ก็เริ่มเหี่ยวเฉา ไม่ได้รดสองวันเลยติดต่อกัน เดี๋ยววันนี้จะรดน้ำให้ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้นะคะลูกๆ ลูกๆทั้งหลายอยู่ดีมีสุขกันไหมคะ ยายเกเรไง ยายเกเรไม่ได้ขึ้นมาหาหนูสองวันเลย เจ้านกน้อย ยายเกเรไม่ได้ขึ้นมาหาลูกๆเลย ยังไงกันบ้าง เดี๋ยวรอสักพักนะ เดี๋ยวจะรดน้ำให้ค่ะ ยายเดินดูก่อน เดินดูต้นไม้ก่อนลูก ดูต้นไม้แต่ละต้นก่อนนะ รดให้นะคะ อันนี้ก็แทงยอดขึ้นมาแล้ว แทงยอดขึ้นมาแล้วค่ะ สวยๆ สวยๆ อันนี้ก็ จะเอาออกดีไหม สองต้นนะคะเนี่ยเขาแตกลูกเขาได้ลูกมา มรดกโลก ใบใหญ่ ดูสิ สวยงามจังเลย แตกใบใหญ่มาเลย โอ้ แทงมาอีกแล้วค่ะ แทงมาอีกแล้ว ซีนอแล้วค่ะ ดูสิ โอ้โห สวยสวย เพิ่งจะเห็นเนี่ยค่ะ ต้นที่สี่ เพิ่งโผล่ขึ้นมา โอ้ แสดงว่า รากเขาเดินดีมากๆ สวยงามจังเลย สวยงามจังเลย มีแต่บอนสีนี่แหละ เขาไม่ชอบอากาศเย็น เขาจะยุบใบไป บอนกระดาษด่างเป็นยังไง ลิ้นแข็งนะเวลาพูดเนี่ย พูดผิดพูดถูก บอนกระดาษด่าง บอนกระดาษด่างค่ะ หูช้างเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ หูช้างก็สวยนะ หูช้างก็สวยค่ะ สวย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 เลยเห็นไหมเนี่ย สวยงามมากๆเลย ไม่ได้ขึ้นมาหาหนูสองวัน เดี๋ยวรดน้ำให้นะคะ โอเคจ้า เพื่อนๆ ชมต้นไม้สวยๆไปด้วยกันนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า